คุณผู้ชมเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนยังมีมาให้ชมเป็นอุทาหรณ์กันอยู่นะคะที่เพชรบุรีค่ะเกิดอุบัติเหตุรถตู้ไปชนเสาไฟฟ้าเจ็บกันไปสามคนนะคะวงจรปิดจับภาพนาทีที่เกิดเหตุไว้ได้ค่ะ แรงมาก มาแบบจังๆแบบนี้เลยอะพุ่งมายังไงอะคะคุณผู้ชมขับอยู่เลนขวาอยู่ดีๆเบี่ยงออกซ้ายมาเฉยแล้วก็ เนี่ยค่ะ
ไม่ได้เบรกเลยนะ ดูเหมือนไม่ได้เบรกเลยอะ
ใช่
หลับในเปล่าเนี่ย
หรือเปล่าหรือยังไงนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าร้านน้ำเพชรค้าไม้นะคะริมถนนเพชรเกษมอยู่ที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นๆเมื่อวานนี้ต่อมาทางตำรวจสภ.เขาย้อยพร้อมอาสากู้ภัยจังหวัดเพชรบุรีตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบรถตู้เนี่ยชนอัดกับเสาไฟฟ้าด้านหน้าพังยับเลยคุณผู้ชมในรถพบผู้บาดเจ็บสามคนมีสองคนอาการสาหัสค่ะเป็นชายชาวต่างชาติหนึ่งคนอาสากู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลสาเหตุที่แท้จริงว่าเอ๊ะเกิดจากอะไรหลับในหรือเปล่าหรือยังไงตอนนี้เดี๋ยวเร่งตรวจสอบกันต่อไปนะคะไปดูอีกพื้นที่ค่ะที่จังหวัดอ่างทองอ่างทองนี่สลดคุณผู้ชม สภาพ คือเห็นสภาพเราก็รู้เลยว่าคือคือมันสลดจริงๆอะนะคะ กระบะค่ะเขาเสียหลักพุ่งข้ามเลนชนรถกระบะอีกคันที่ขับสวนมา เหตุการณ์นี้มีคนตายมากถึงเจ็ดคน และเกิดขึ้นบนถนนสามศูนย์เก้าอ่างทองอยุธยาที่ตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกนะคะ รถกระบะสีบรอนเงินมีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ในรถห้าคนกู้ภัยใช้เครื่องตัดถ่างช่วยเหลือคนเจ็บออกมาจากรถค่ะและนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายพบว่ามีผู้เสียชีวิตในเวลาต่อมาถึงสี่คนด้วยกันและในจำนวนนี้โหสลดใจจังเลยคุณผู้ชม มีเด็กอายุเจ็ดขวบอยู่ด้วยเป็นเด็กผู้หญิงนะคะเสียชีวิตไปด้วย ซึ่งนอกจากนี้ยังพบรถกระบะสีขาวมีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ในซากรถสามคนอาสากู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำคนเจ็บออกมาเหมือนเดิมค่ะแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายทั้งสามคนเสียใจจริงๆไม่รอดเลยอะค่ะ เสียชีวิตทั้งหมดเลยนะคะสอบสวนทราบว่ารถกระบะสีบรอนซ์เงินเนี่ยเป็นกลุ่มแม่ค้าจะไปเปิดตลาดนัดก็ขับมุ่งหน้ามาจากแยกไฟแดงป่าโมกไปเส้นป่าโมกอยุธยาพอถึงจุดเกิดเหตุ รถเสียหลักค่ะพุ่งข้ามเลนชนรถกระบะสีขาวทำให้มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุหลายคนสาเหตุที่แท้จริงทางตำรวจเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบวงจรปิดกันก่อนนะคะว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงไปจุดเริ่มต้นไปเสียหลักกันตรงไหนอย่างไรค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ